สวัสดีค่ะพบกับช่องสุขกับการปลูก Channel นะคะ คลิปนี้พี่หนิงก็จะชวนท่านผู้ชมมาบำรุงต้นทองอุไรนะคะ ต้นทองอุไรต้นนี้เป็นต้นทองอุไรสายพันธุ์มิกกี้เมาส์นะคะ สูงประมาณ 60 เซน ต้นเตี้ยดอกดกแบบนี้นะคะ มีวิธีบำรุงง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่หนิงก็จะมาบอกสูตรบำรุงทองอุไรให้ดอกดกเต็มต้นแบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่พี่เหล่งใช้นะคะประจำเลยทำสูตรนี้ 2 อาทิตย์ต่อ 1 ครั้งก็คือน้ำซาวข้าวนะคะท่านผู้ชมน้ำซาวข้าวมีสารอาหารมากมาย แล้วก็กล้วยค่ะ กล้วยนะคะ เน่าแบบนี้นะคะช้ำแบบนี้ท่านผู้ชมอย่าทิ้ง สามารถทำเป็นปุ๋ยชั้นดี เพราะในสารของกล้วยนะคะ เขาก็จะมีสารอาหารมากมาย ช่วยเร่งดอก แล้วก็การเจริญเติบโตของต้นไม้ได้ดีเลยนะคะ เราก็จะขยำกล้วยเละๆแบบนี้นะคะ ยิ่งน้ำซาวข้าวนะคะ ยังมีสารอาหารมากมายด้วย แล้วก็เราจะใช้กล้วยนะคะช้ำๆแบบนี้ที่ท่านผู้ชมไม่รับประทานก็สามารถนำมาหมักกับน้ำซาวข้าวได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะท่านผู้ชมสิ่งนี้เลยสำหรับท่านผู้ชมจะช่วยเร่งดอกได้ดีเลยนะคะ ก็คือผงชูรสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวก็ใช้ได้นะคะ สูตรนี้เดี๋ยวเราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้าท่านผู้ชมมีเวลานะคะ ก็สามารถหมักไว้ 2-3 คืนก็ได้ค่ะ นี่นะคะ น้ำซาวข้าวกล้วยแล้วก็ผงชูรสหมักทิ้งไว้ค่ะ หลังจากที่เราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกรองเอา กล้วยออกนะคะ เอาเฉพาะน้ำค่ะ สารอาหารจากน้ำซาวข้าวกล้วยและผงชูรสนะคะ จะช่วยเร่งดอกเร่ง ผลนะคะ ให้พืชผักของเรานะคะ ไม้ประดับได้ดีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปรด ต้นทองอุไรของเราเลยค่ะ นะคะพี่หนิงก็จะใช้รดนะคะ 2 อาทิตย์ต่อ 1 ครั้งนะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ต้นทองอุไรต้นเล็กๆนะคะ ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็จะช่วยออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ ทองอุไรเป็นต้นไม้ที่ทนแดดทนฝนด้วยนะคะท่านผู้ชมสามารถปลูกได้เลย เนี่ยนะคะ มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะนี่ยิ่งมิกกี้เมาส์ก็จะออกเป็นส้มสีเหลืองนะคะ นี่เลยสวยงามมากดอกดกเต็มต้นเลยท่านผู้ชมสามารถใช้สูตรนี้ไปทำกันเลยนะคะ นี่เลยทองอุไรไม้มงคลนะคะ ที่อยากให้ท่านผู้ชมปลูกกันนะคะ แล้วก็ใช้สูตรนี้ไปทำไปรดน้ำนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ